บาบูสินค้าเกษตรสวัสดีครับวันนี้ผมมานำเสนอตัวนี้นะผมสายหลวงลาวนะผมสายหลวงลาวนะ ดอกสีม่วงเข้มแบบนี้เลย ดอกหอมมากนะครับผมดอกหอมมากนะกำลังแทงช่อดอกเลยนะผมกล้วยไม้กำลังทิ้งใบทั้งหมดเพื่อเตรียมออกดอกเลยทั้งหมดเลยนะครับผมจะจำหน่ายอยู่ที่1ไม้300 บาทนะครับผมจะจำหน่ายอยู่ที่1ไม้300 บาท มีค่าส่ง 70 บาทนะ2ไม้600 บาทนะครับผม2ไม้อยู่ที่600 บาท 4 ไม้พิเศษเลย 1,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะ พิเศษเลยโปรโมชั่นนะครับผมต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่นี้นะครับผม10 ไม้ 2,000 บาทจะส่งฟรีนะครับผมสายหลวงลาวนะ มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมกำลังแทงช่อดอกและแตกช่อใหม่ขึ้นเยอะมากนะครับผมตรงนี้เลยทิ้งใบแทงช่อดอกและแตกช่อใหม่ขึ้นเยอะมากนะครับผมดอกสีม่วงเข้มสวยนะสำหรับใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะ หรือแอดไลน์มาเลยที่เบอร์ 0959418988 นะ 09594188 หรือโทรมาเลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมผมฝากกดติดตามช่องบาบูสินค้าเกษตรด้วยนะครับผมทางช่อง YouTube ของเรานะ และกดติดตามเพจบาบูสินค้าเกษตรด้วยนะครับผมมีกล้วยไม้ป่านานาชนิดที่หายากหลากนานาพันธุ์เยอะเลยนะครับผมใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะ สายหลวงลาวนะผมสายหลวงลาวดอกหอมมากกำลังแทงช่อดอกนะ 0959418988 นะ โทรมาได้เลยที่เบอร์นี้นะ หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับ